สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านเลยค่ะ EP ที่ 222 แล้วนะคะ คุณขาลินินนะคะผสมค่ะคนรอบอกตัวนี้อยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ ความยาว 28 ค่ะคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีด้วยกัน เรานะคะมีสีค่ะฟ้าค่ะ งานตัวนี้นะคะบอกเลยว่างานลายผ้าสวยมาก แขนนะคะอย่างเก๋เลยค่ะ เป็นลายผ้ารุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ สีฟ้านะคะคุณขาตามมาด้วยค่ะ ตัวนี้พี่บีเรียกขาว สีขาวนะจ๊ะ ต่อด้วยค่ะ ตัวนี้เราเรียกครีม สีครีมค่ะ และค่ะชมพูนะคะ วันนี้พี่บีใส่นะคะ สีชมพูค่ะ เป็นดอกชมพูโอรสนะคะคุณ ใครชื่นชอบคอลเลกชันดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้ ทักลิงก์ LINE แอดน้องมาได้เลยแจ้งว่า EP ที่ 222 นะคะ อย่าลืมเด็ดขาดกับ EP ค่ะ คุณจะได้นะคะ สินค้าตรงปก คุณจะได้สินค้าโดนใจนะคะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะได้สินค้าไม่ตรงปกให้กับคุณลูกค้า แจ้งช้าๆชัดๆกับน้องไปเลยค่ะว่า EP ที่เท่าไหร่ เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ LINE แอดนะคะ อยู่ใต้ล่างนี้นะคะ คุณขา ถ้าใครชื่นชอบคอลเลกชันรุ่นนี้ EP นี้รีบนะคะ โทรถามน้องมาได้เลยค่ะว่านะคะมีสีตามที่คุณลูกค้าต้องการหรือเปล่านะคะ สามารถเอาไป match นะคะกับกางเกงนะคะ ได้หลากหลายเวอร์ชันมากค่ะคุณกับดีไซน์ลายผ้าตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็น EP ที่พี่บีเพิ่งลงไปนะคะ 2-3 คลิปที่เป็นทรงกางเกง เอารุ่นนี้ตัวนี้นะคะ ไป match ได้เลย ไป match นะคะได้เลยนะคะ คุณขาสวยๆเก๋ๆกันไปเลยค่ะ อย่าลืมนิดนึงนะคะ อก 44 นิ้ว พี่บีอกนะคะ 40 นะคะ อกตอนนี้พี่บีเหลือ 40 นะคะ น้ำหนักตอนนี้นะคะ 65 กิโลนะคะ กับงานดีไซน์ลายผ้าสวยๆเก๋ๆตัวนี้อยู่ค่ะ ใครชื่นชอบแจ้งมาแล้วกันนะคะ มีไลฟ์สดนะคะ ทุกวันตอนเช้า 8 โมงถึง 10 โมงเช้าค่ะ ทุกวันนะคะ ถ้าใครว่างใครสะดวก ใครไม่ดีได้มีธุระปะปังที่ไหนนะคะ แวะไปทักทายพี่บีได้ไลฟ์สดได้เลยนะคะ ไปส่งสติกเกอร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คุณขาในไลฟ์สดค่ะ ส่วนคลิปที่เราทำอยู่แบบนี้นะคะ พี่บีมีลงทุกวันเหมือนกัน จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ถ้าใคร สะดวกเวลาไหนตอนไหนแต่ทางที่ดีคลิปจะลงประมาณ 10 โมงเช้า หลังจากจบไลฟ์สดนะคะ คุณขารีบเข้ามาดูนะคะกับดีไซน์ลายผ้าเก๋ๆทุกวันค่ะ พี่บีจะนะคะมีสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะไซส์ก็จะมีสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ ทั้งไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์หรือ oversize ไซส์ใหญ่หรือ oversize มีนะคะให้คุณลูกค้าได้หลากหลายเวอร์ชั่นหลากหลายรูปแบบในทุกวันเลยนะคะ คุณขา กับการติดตามช่องแม่บีประตูน้ำขายส่ง เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตามให้พี่บีด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดทักทายลิงก์ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะคะ คุณขาสำหรับนะคะใน EP นี้พี่บีต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ